ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวไปตามสัมมาทิฏฐิที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้นั่นก็คือต้องมีการศึกษาให้เข้าใจให้ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนก่อนแล้วจึงจะมีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามพระธรรมคำสอนได้เพื่อพ้นจากทุกข์เพื่อพ้นจากความเห็นผิดว่ามีรูปเป็นเรามีเราเป็นรูปมีรูปในเรามีเราในรูปเหล่านี้เป็นต้นรวมทั้งเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณซึ่งเรานั้นมีความเห็นผิดกันอยู่แต่หากท่านใดเข้าถึงความเป็นอริยะแล้วสิ่งเหล่านี้ท่านก็พ้นแล้วและแน่นอนว่าการพ้นจากมิจฉาทิฏฐินั้นจึงเป็นเหตุให้ท่านนั้นพ้นจากอบายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสามารถมั่นใจได้เลยว่าจะต้องเข้าถึงพระอรหันต์แน่นอนพ้นจากโลกทั้งสิ้นเป็นความสุขอันประเสริฐสูงสุดค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องศึกษากันไปก่อนสำหรับเราทั้งหลายผู้ที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยะต้องให้เข้าใจถูกตรงนั่นละค่ะ จึงจะสามารถเข้าถึงสัมมาทิฏฐิถ่ายถอนมิจฉาทิฏฐิทั้งปวงได้ค่ะเราจึงต้องศึกษาทั้งรูปธรรมและนามธรรมซึ่งเป็นอุปทานขันธ์ห้าที่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ขันธ์ห้าแต่อุปทานที่เข้าไปยึดผิด รวมทั้งมีความเห็นผิดกันอยู่ตลอดเราลองสังเกตตัวเราเองนะคะว่าเวลาเราเจ็บเราปวดเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นเราเจ็บนะคะทั้งๆที่ความเจ็บปวดนั้นคือเวทนาที่เสวยขึ้นมาแล้วก็ดับไปทันทีเช่นกันค่ะ ความจำที่เราจำได้ว่าเป็นสีอย่างนั้นอย่างนี้หรือเขาด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ความจำเหล่านั้นเป็นความจำที่วิปลาสเพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันดับไปหมดแล้วตั้งแต่ได้ยินปุ๊บก็ดับไปแต่เมื่อจำผิดก็เอามานั่งเครียดนั่งคิดที่จะกระทำโต้ตอบนั้นเพราะอะไรเพราะมีความเห็นผิดในเราซึ่งเราในที่นี้นั้นก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณบางก็รวมกันทั้งหมดบ้างก็คิดแค่นามธรรมทั้งสี่นั่นแหละเป็นเราบ้างก็คิดว่าสัญญาเป็นเราบ้างก็คิดว่าเวทนาเป็นเราบ้างก็คิดว่าสังขารต่างๆซึ่งจริงๆแล้วไม่มีเราอยู่ในสิ่งเหล่านี้เลยค่ะเพราะนามธรรมก็ตามและรูปธรรมก็ตามที่ก่อตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยความเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐินั้นไม่สามารถที่จะแยกออกมาได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือความเห็นผิดซึ่งเป็นสังขารธรรมที่ควรละ สิ่งเหล่านี้เป็นสัมมาทิฏฐิที่ต้องเจริญก็เป็นสังขารธรรมในฝ่ายที่ควรเจริญเพราะฉะนั้นสังขารธรรมจึงมีทั้งฝ่ายที่ควรเจริญและมีทั้งฝ่ายที่ต้องละค่ะแน่นอนว่าสังขารธรรมเหล่านี้รวมไปถึงสติปัญญาสัมมาวายามะนะคะรวมไปถึงกุศลศีลที่เนื่องด้วยกายเนื่องด้วยวาจาซึ่งเป็นในองค์มรรคซึ่งสังขารธรรมทั้งปวงเหล่านี้ไม่ใช่มีอย่างเดียวมีทั้งฝ่ายที่ต้องละมีทั้งฝ่ายที่ต้องเจริญเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ศึกษาไม่เข้าใจไม่สามารถแยกแยะได้จึงเป็นเรื่องที่ว่าก่อบาปอกุศลได้อย่างรุนแรงเพราะมีมิจฉาทิฏฐิเข้าไปประกอบซึ่งเป็นเราในที่นี้ก็คือมิจฉาทิฏฐินั่นแหละค่ะแต่มิจฉาทิฏฐิเหล่านี้เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปแต่ด้วยความไม่เข้าใจก็เกิดบ่อยบ่อยบ่อย จนไม่สามารถจะถ่ายถอนได้ค่ะเราทั้งหลายนั้นจึงเป็นผู้มีบุญมากนะคะที่มาเกิดในยุคที่มีพระธรรมคำสอนอันบริบูรณ์สามารถที่จะศึกษาและน้อมทำความเข้าใจตามที่พระองค์ทรงสอนไว้รวมทั้งพระอรรถกถาและฎีกาทั้งหลาย ได้ร่วมกันรวบรวมวรรณนาไว้เป็นหมวดหมู่ทำให้เรานั้นสามารถศึกษาได้โดยง่ายค่ะนั้นก็คือถ้ามีความเห็นถูกว่าปรโตโฆสะคือการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก่อนก่อนแห่งการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเราเมื่อเข้าใจอย่างนี้แน่นอนว่าโอกาสที่จะเข้าถึงความถูกต้องและไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดคือมรรคผลนิพพานนั้นย่อมมีได้ค่ะเราจึงได้มาศึกษากันตั้งแต่รูปธรรม อันประกอบด้วยรูปยี่สิบแปดและรูปนั้นมีลักษณะอย่างไรซึ่งเราได้ศึกษาซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจและชัดเจนค่ะในเรื่องที่เราได้กล่าวกันไปแล้วว่าลักษณะของรูปในปรมัตถทีปนีที่ท่านกล่าวว่ารูปนั้นมีการแตกสลายเป็นลักษณะ มีการไม่รู้อารมณ์เป็นกิจ มีสภาวะเป็นสัมปโยคะเป็นอาการปรากฏและมีวิญญาณเป็นเหตุใกล้ให้เกิดค่ะซึ่งเมื่อเราศึกษาอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าแม้รูปซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่รู้อารมณ์นั้นก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยที่เป็นนามธรรมร่วมด้วยและเมื่อเราศึกษาไปแล้วรูปทั้งหลายที่หยั่งลงสู่การปฏิสนธินั้นก็ต้องอาศัยนามธรรมคือมหาวิบากจิตสำหรับมนุษย์เทวดาพรหม แต่สำหรับสัตว์อบายแล้วก็อาศัยอเหตุกะและแน่นอนว่าแม้มนุษย์ก็มีอเหตุกะบุคคลและเทวดาเบื้องต้นด้วยหรือชั้นต่ำนั่นเองค่ะฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆเข้าใจอย่างนี้เราจะไม่ไปรู้นามธรรมนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะรูปเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีสภาพที่แตกสลายมีการกระจัดกระจายเป็นกิจมีความเป็นอัพยากตะคือเป็นกลางไม่รู้อารมณ์ใดๆก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้ก็มีวิญญาณเป็นเหตุใกล้ฉะนั้นการศึกษานั้นแหละจะเป็นเหตุให้เรารู้มากขึ้นว่า รูปไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นลอยๆโดยอาศัยรูปด้วยกันเองแต่ต้องอาศัยนามธรรมโดยเฉพาะรูปที่เป็นสัตว์บุคคลทั้งหลายนั้นต้องอาศัยนามธรรมจึงเป็นเหตุให้รูปเหล่านั้นมีความแตกต่างกันออกไปด้วยอำนาจบุญและด้วยอำนาจบาปซึ่งมาสอดแทรกในขณะที่หยั่งลงสู่การปฏิสนธิเราจึงได้เห็นสัตว์บุคคลที่มีความประณีตและมีความไม่ประณีตแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ เราเมื่อศึกษาแล้วเราก็ได้เห็นอะไรอีกก็ได้เห็นว่าความคิดของเรานั้นบางครั้งหรือส่วนใหญ่ยังอยู่ในสักกายทิฏฐิอยู่มักจะเห็นรูปก็ตามเวทนาก็ตามหรือสังขารวิญญาณรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นตัวเราใครมาแตะต้องอะไรในตัวเราไม่ได้เพราะมันเป็นเราด้วยความเห็นผิดยึดผิดนั่นเองค่ะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่เราจะต้องใส่สัมมาทิฏฐิให้ค่อยๆรู้ถูกแม้รูปซึ่งเป็นสิ่งที่หยาบแล้วนั้นเรากลับไปเห็นผิดตั้งแต่หัวจรดเท้าทั้งๆที่มันเป็นมหาภูตคือธาตุดินอันประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น และรูปเหล่านี้ก็ไม่ได้รู้อารมณ์อะไรเลยแต่เรากลับคิดว่าก้อนแห่งรูปนั้นเป็นเราจริงๆเราคือรูปเหล่านั้นเจ็บรูปเหล่านั้นปวดรูปเหล่านั้นรู้ได้เห็นได้ได้ยินได้สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะถ้าหากว่าไม่มีพระธรรมคำสอนสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับผู้หนาด้วยกิเลสเนื่องจากไม่รู้อย่างแท้จริงว่ามีรูปธรรมและนามธรรมอยู่ในก้อนแท่งนี้ซึ่งเราคิดว่าเป็นเราทั้งก้อนทั้งแท่ง จึงมีความเห็นผิดและแน่นอนว่าเมื่อมีความเห็นผิดแล้วก็ต้องมีการกระทำผิดบาปและเป็นการกระทำผิดบาปที่มีกำลังกล้าเพราะมีความยึดมั่นในความเป็นตนเป็นของตนนั้นก็คือตัวมิจฉาทิฏฐินั่นแหละเป็นตนเป็นเราบ้างเป็นของเราบ้างซึ่งแน่นอนว่าการกระทำผิดบาปเหล่านี้ก็จะรุนแรงด้วยอกุศลกรรมบถสิบทั้งหลายนั้นเองค่ะ ด้วยความยึดมั่นที่ผิดนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้เรานั้นค่อยๆศึกษาร่วมกันนะคะค่อยๆใส่ข้อมูลคือสัมมาทิฏฐิอันเป็นปัญญาที่จะหาได้จากการศึกษาพระสัทธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงและประกาศไว้ดีแล้วซึ่งในขณะนี้เราก็มากระจายรูปซึ่งรูปนั้นมีอยู่สองกลุ่มคือมหาภูตรูปสี่และอุปาทายรูปยี่สิบสี่ จัดเป็นประเภทได้สิบเอ็ดอย่างค่ะคือ หนึ่ง ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วายโยธาตุ ชื่อว่ามหาภูตรูปสี่ ทำไมจึงต้องศึกษาซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นเราได้ยินเราทั้งนั้นที่เราคิดว่าเป็นเราทั้งกลุ่มทั้งก้อนรวมทั้งนามธรรมด้วยนั้นแท้ที่จริงในส่วนของรูปแล้วประกอบด้วยธาตุหลักค่ะซึ่งธาตุนั้นก็คือไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาแต่ธาตุนั้นคือธรรมะที่มีลักษณะของตนของตนแม้ธาตุทั้งสี่อย่างก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปความแข็งความอ่อนซึ่งเป็นแค่ธาตุเดียวกันก็ยังมีสองฝ่ายใช่ไหมคะฝ่ายหนึ่งแข็งหยาบกระด้างฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็นิ่มนวลฝ่ายหนึ่งหยาบอีกฝ่ายหนึ่งก็ละเอียดสิ่งเหล่านี้แม้เป็นธาตุเดียวกันยังต้องมีสองประเภทหรือสองลักษณะ หากเราไม่ศึกษาให้ละเอียดแล้วเราก็ไม่สามารถจะแยกชัดได้ว่านี้คือธาตุดินเพราะเราก็คิดว่านั้นคือสำลีนั้นคือก้อนหินนั้นคือภูเขานั้นคือแม่น้ำสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะว่าความที่เรามีความเห็นผิดมาโดยนิสัยหรือโดยดั้งเดิมตลอดยาวนาน ซึ่งการได้ศึกษาพระสัทธรรมเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้ถูกเห็นถูกว่าแค่ธาตุดินที่เป็นสสัมภาระหรือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเท่านั้นเองที่เป็นสสัมภาระหรือเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาหาใช่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าแม่น้ำภูเขาไม่ แต่สิ่งเหล่านี้เราไปพูดกับบุคคลผู้ไม่ได้สดับไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรม เขาไม่สามารถจะเข้าใจได้หรอกค่ะ ซึ่งเรานั้นเมื่อศึกษาแล้วก็น้อมความระลึก ตรึกตรองตามพระธรรมคำสอน แต่เมื่อเราพูดกับบุคคลผู้ไม่ได้สดับ เราก็สามารถน้อมอยู่ในใจนั่นแหละได้ค่ะ ตามสมมุติบัญญัติทางโลกนะคะ เราก็จะไม่ขัดกับโลก เพราะสมมุติบัญญัติพระองค์ก็ทรงแสดงค่ะ เพราะสิ่งที่มีจริง แต่ใช้บัญญัติร่วมกันในโลก เพื่อความสะดวกในการที่จะทำความเข้าใจค่ะ เช่น เราจะคิดว่าภูเขาคือธาตุดิน ซึ่งประกอบด้วยธาตุน้ำไฟลมเป็นตัวร่วมด้วย ขณะที่เราฟังผู้อื่นกล่าวนั้น ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ อย่าทำอะไรให้ผิดปกติ เพราะพระองค์เองก็ทรงมีสมมุติสัจจะทรงแสดงไว้ด้วย หากเราคิดผิดในเรื่องของสมมุติสัจจะนั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้เหมือนกันค่ะ เช่นพระองค์กล่าวถึงเทวดา พรหม ซึ่งมีจริง เราก็ต้องยอมรับว่าขันธ์ห้าเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เกิดด้วยเหตุอะไรบ้าง แน่นอนเป็นมหากุศลที่มีกำลังนะคะ ด้วยทาน ด้วยศีล หรือด้วยภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเรานั้นจะต้องรู้ตามนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอกสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ค่ะ ต้องมีสัมมาทิฏฐิทั้งในเรื่องของปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ